อบอุ่นนะพอเข้ามาปุ๊บท่านก็ไหลเข้ามานะครับทักทายกันมันอบอุ่นอย่างนี้แหละนะครับก็เป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว Kampeenews ครอบครัว เค เอ็น นะเราก็คุยกันเรื่อง เรื่องราวต่างๆสาระในเรื่องของพระเครื่องนะครับ เรามี นะครับมีความเคลื่อนไหวอยู่ในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ติดตามได้ท่านจะไม่ตกกระแสนะฮะ คุณสวัสดิ์สวัสดีครับอาจารย์นะสวัสดีครับนะมีข่าวด่วน ด่วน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 จริงๆนะครับนะด่วนจริงๆเพราะว่า นะเขาเปิดจอง นะเปิดจองพระขุนแผนซึ่งปีหนึ่งเปิดจองครั้งหนึ่ง นะของนะของที่เนี่ยนะครับนะกระกระชากใจสาวกพระขุนแผนสักหน่อยนะครับนะเป็นพระขุนแผนพายปิ่นมณีฮะหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะเพิ่งเปิดจองนี่แหละครับนะใบจองเพิ่งออกมาใครสนใจที่จะจองนะครับดูในใบจองแล้วก็นะ ติดต่อได้นะยอดเนี่ยผมว่านะคงจะรวดเร็วทันใจคงจะปิดในไม่ช้าเพราะว่ายอดไหลฮะนะยอดไหลเหมือนคนรอคอยพระขุนแผนกันยังไงอย่างนั้นเลยนะพอเปิดออกมาพอคุณแดงขยับออกมาปุ๊บเนี่ยยอดนะยอดก็พุ่งเข้ามาเลยนะครับนะสำหรับนะพระขุนแผนพายปิ่นมณีนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเทพเจ้าแห่งดงพญาเย็นหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับนะท่านไปดูใบจองได้ในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews หรือไปที่เฟซคุณแดงนะครับไปดูใบจองนะขอคุณแดงก็ได้แล้วนะครับทุกรุ่นนะจะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีใบจองออกมานี่มีการเปิดจองบางที่ นะบางที่อันนี้นะเตือนกันนะครับบางที่คุณไม่ได้มียอดนะไม่ได้มียอดแต่ ไปเปิดจองนะเปิดจองแล้วยอดไม่มีเป็นยอดลมไอ้นี่ระมัดระวังหน่อยนะครับนะระวัดระวังนิดนึงท่านจองที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะท่านต้องดูหน่อยเพราะบางทีบางศูนย์ นะบางทีเขาไม่ได้เป็นศูนย์นะนะเขาไม่ได้เป็นศูนย์หรอกนะเขาเป็นเฟซเป็นเพจนะครับอยู่ๆเขาก็มาเปิดจองพอเปิดจองแล้วเขาก็กะว่าจะมาเอายอดได้อะไรได้ปรากฏว่ายอดมันเต็มก็เป็นยอดลมไปไอ้นี่เราเรามัดระวังหน่อยนะครับนะเดี๋ยวท่านจะเสียเงินฟรีเรื่องของเรื่องนะก็ต้องเตือนกันนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ
ทุกท่านแด่
คุณอุดมศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์นุชาสวัสดีครับคุณบอยรักพระสวัสดีครับอาจารย์คุณสาครอีอีสวัสดีครับอาจารย์คุณสุรินทร์สวัสดีครับอาจารย์หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์จะออกเหรียญอีกไหมครับ อืม นะอันนี้ อันนี้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยตอนนี้ท่านดังมากนะครับในสื่อออนไลน์เนี่ยนะสื่อออนไลน์ท่านเข้าไปดูนะหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะนี่ท่านเป็นพระเมตตานะฮะผมเคยไปสัมผัสท่านหลายหนนะ ท่านเป็นพระที่นะ ท่านมีความอ่อนน้อมนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะกับพระผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โห นะท่าน นะท่านแบบนะเป็นพระที่สมถะเรียบง่าย เข้าถึงง่ายไม่ลำบากนะพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อมนะ พระอาจารย์แป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะวัดสว่างอารมณ์นะท่านก็นะลองสอบถามดูนะครับแต่ถ้าเขามีเปิดจองเนี่ยนะหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยวัดสว่างอารมณ์ถ้ามีเปิดจองหรือว่าเปิดบูชาวัตถุมงคลอะไรเนี่ยเขาจะรู้กันในออนไลน์อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาหรอกครับตรงนั้นนะท่านลองติดตามดูนะครับว่าเขาจะออกเหรียญหรือไม่อย่างไรนะครับนะหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะนะโอ้ยตอนนี้วัดท่านก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะวัดท่านนี่มีหลายอย่างนะครับนะเรื่องของนะเรื่องของนะเทพจีนเรื่องของเทพเทพของไทยนะมีโอ้โหขึ้นไปเถอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายที่วัดท่านน่ะ ไปเดินไปไหว้ไปขอมีหมด ไอ้ไข่ไม้ตะเคียนพญามัจจุราชนะแม่นมสาวนะครับโอ้โหนะครับมีทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปเธอไปที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับมีครบนะไปที่นะหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะมีครบผมเคยนะเคยเข้าไปนะครับหลายครั้งหลายหนแล้วครับนะเคยเข้าไปที่นั่นนะท่านเมตตานะครับหลวงพ่อแป๊ะเนี่ย คุณนุกูลส่งดาวมาเป็นกำลังใจสามสิบดวงนะครับขอบคุณฮะคุณนุกูลนะครับคุณนุกูล นะส่งดาว
ใครที่ทักข้อความมายังไม่ได้ตอบต้องขอโทษด้วย
นะส่งดาวมาเป็นกำลังใจสามสิบดวงว่ายังไงคุณแดง นะว่าไงว่าไงอ่ะอ่ะจะจะชี้แจงอะไรยังไงฮะ อ่ะให้ชี้แจง
โอ้ย มันคือจริงๆเมื่อตอนเมื่อตอนบ่ายๆน่ะคืออัดคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเปิดสั่งจองพระขุนแผนนะคะพระขุนแผนของหลวงพ่อจร ซึ่งจะเปิดสั่งจองจริงๆคือวันที่สิบแต่ด้วยว่าใบจองทุกอย่างเขาส่งมาให้เรียบร้อยเนี่ย แดงก็เลยส่งไปรอบนอกนะคะรอบนอกของแดงหมายถึงว่าต่างประเทศนะคะ มันก็ทำให้ยอดมันเปิดนะคะมันกลายเป็นโอเพนเลยก็เลยต้องเปิดวันนี้เลยนะคะก็เลยต้องเปิดวันนี้ตอนนี้ไปยี่สิบแปดลังแล้วจ้า ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะที่
อืม
ที่พอเปิดตัวปุ๊บ ก็ยอดหลั่งไหล <laughs> แต่ว่า
ลังลังละเท่าไหร่ร้อยองค์
ร้อยองค์ค่ะทำแค่สี่สิบเก้าลังเท่านั้นเองสี่สิบเก้าลังเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบน้ำเลิกหนึ่งร้อยแปดองค์นะคะแล้วก็ไม่เกินวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ตัวอย่างแต่ละพิมพ์แต่ละรายการจะออกมาให้ชมนะคะใครที่อยากรอดูตัวอย่างก็ก็รอได้ใครที่ไม่อยากรอจะลงจองไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าสายนี้ต้องบอกเลยว่า มันอั้นมั้ง
อืม
<laughs> มันอั้นเพราะว่าปีนี้หลวงพ่อไม่ทำพระน้อยมากนะคะทำพระน้อยแล้วก็มีทำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะคะแล้วก็เป็นปรับปลายออกมานะคะตามวาระต่างๆของท่านเท่านั้นเองแต่ประจำของทุกๆปีที่นี่จะทำคือพระขุนแผนนะคะพระขุนแผนแล้วก็จะเสกทุกๆปีก็คือต้นปีก็คือประมาณกุมภาพันธ์อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนก็แล้วแต่ฤกษ์ของวาระแล้วก็ของของโอกาสนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าพอขยับเปิดตัวมาสาวกขุนแผนที่ติดตามสายของทางหลวงพ่อจรอยู่เนี่ย หลั่งกันเข้ามาแล้วก็เอ่อ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รอจะไปรอจะไปอะไรนะรอจะไปปลุกเสก ถามเลยจัดเมื่อไหร่ไปตอนวันนอนหนึ่งคืนใช่ไหมคือการไปจัดปลุกเสกหลวงพ่อจรทุกครั้งเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราได้ไปรวมตัวกันนะคะนานๆจะได้เจอกันครั้งหนึ่งสำหรับสายพายแล้วก็เป็นสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อก็คือจะไปเฮโลกันไปแล้วก็ไปร่วมพิธีแล้วก็ไปช่วยกันจัดพิธีทุกอย่างไม่ได้ว่าจ้างเลยนะคะไม่ได้ว่าจ้างเลยทั้งจัดทั้งทุกอย่างไปตัดต้นกล้วยตัดใบไม้ตัดอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็น จะเป็นลูกค้าที่จองพระแล้วก็จะเป็นเพื่อนแบบนี้ค่ะในเฟซก็ไปร่วมกัน แต่ทุกๆปีแดงจะใช้แรงงานต่างด้าวนะคะก็คือต่างชาติที่สั่งจองเขาก็อยากมาเห็นพิธีเขาก็จะมาทุกปีแล้วก็แต่ละประเทศก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาอย่างอย่างปีที่ก่อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็มีมาเลเซียมา อ่าฮ่องกงแล้วก็เวียดนามพอมาเสร็จสามประเทศเขาก็กลายเป็นเพื่อนกันก็คือจุดของเราเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดรวมเพื่อนนะคะก็คือพอมาเจอเราคนนึงเราก็จะมีเพื่อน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 เงี้ยเขาก็จะไปเป็นเพื่อนต่อเพื่อนกันอีกทีนึง เพราะฉะนั้นขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะคะแค่คนละหนึ่งลังก็พอ สี่สิบเก้าท่านก็เองนะสี่สิบเก้าคนเท่านั้นเองนะค่าเจ้าคนละหนึ่งลังแต่สำหรับลูกค้าของแดงเนี่ยห้าองค์สิบองค์แค่ขึ้นเขียนใบจองให้ตอนนี้กำลังเขียนใบจองอยู่นะคะของแดงนิวกำลังเขียนใบจองแล้วก็ส่งให้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่ไม่ทิ้งกันนะคะ
ครับนะคุณแดงนะครับได้มา อธิบายและชี้แจงในเรื่องของพระขุนแผนพรายปิ่นมณีนะครับนะที่เปิดจองแล้ววันนี้นะครับใครสนใจสั่งจอง